สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อ การเปลี่ยนฐานลอการิทึม ลอการิทึมธรรมชาติ สมการลอการิทึม โดยคุณครูระดาวันมานัทหัวข้อแรกนะคะ การเปลี่ยนฐานลอการิทึมนะคะ จะใช้สูตร log m ฐาน n เท่ากับ log m ฐาน a ส่วนด้วย log n ฐาน a ก็คือจากฐาน n เราจะเปลี่ยนเป็นฐานอะไรก็ได้นะคะ ก็ตามสูตรเลยตัวอย่างค่ะ เราจะเปลี่ยนข้อที่หนึ่งนะคะ เราจะเปลี่ยน log สองฐานสามให้อยู่ในรูปฐานสิบ เพราะว่า log ฐานสิบหาค่าจากการเปิดตารางได้ทุกค่านะคะ ก็เปลี่ยนเป็น log สองฐานสิบส่วนด้วย log สามฐานสิบนั่นเอง ไปเปิดตาราง log สองฐานสิบได้ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์ ส่วน log สามได้ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง หารกันออกมากดเครื่องเลยก็ได้นะคะ ได้ประมาณนะคะ ได้แค่ค่าประมาณ ศูนย์จุดหกสามศูนย์เก้า ตัวอย่างที่สองก็เช่นเดียวกันค่ะ log ยี่สิบเจ็ดฐานสิบหกก็แยกเป็น log ยี่สิบเจ็ดส่วน log สิบหก ยี่สิบเจ็ดคือสามเอ่อยกกำลังสามส่วนสิบหกคือสองกำลังสี่ใช้สมบัติ log นะได้สาม log สามส่วนด้วยสี่ log สองนะคะ ก็ log สามเราก็รู้แล้วนะคะ จากที่โจทย์กำหนดนะคะลืมเมื่อกี้โจทย์กำหนด log สามก็โจทย์กำหนดมาให้นะคะ ก็เอาแทนตามสมการแล้วก็คูณนะสามคูณ ศูนย์จุดสี่เจ็ดเจ็ดหนึ่ง แล้วก็สี่คูณ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งศูนย์นะคะ หารกันออกมาก็ได้ค่าประมาณ หนึ่งจุดหนึ่งแปดแปดแปด นะคะ ก็ทำประมาณนี้ก็เป็นอันเสร็จนะคะ เรื่องที่สองนะคะที่เราจะเรียนก็คือลอการิทึมธรรมชาตินะคะลอการิทึมธรรมชาติหรือเราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า log ฐาน e นะคะลอการิทึมฐาน e นะคะ อันนี้ส่วนใหญ่จะเอาไปใช้ในศาสตร์ทางวิทยาศาสตร์นะคะ เช่นฟิสิกส์นะคะ ชีวะเคมี พวกนี้ e คือใคร e ก็คือจำนวนอตรรกยะนะคะ เป็นจำนวนจำนวนหนึ่งที่มีค่าประมาณนะคะ เป็นแค่ค่าประมาณ เพราะจำนวนอตรรกยะจะเป็นทศนิยม ไม่รู้ไม่รู้จบเนาะ ก็มีค่าประมาณ สองจุดเจ็ดหนึ่งแปด นะคะ เราเขียนแทนลอการิทึมธรรมชาติด้วย log n ฐาน e นะคะ แต่เราจะเปลี่ยนใหม่เป็นสั้นๆว่า ln n นะคะ เขียนแค่นี้ก็ให้เราเข้าใจว่าเป็น log n ฐาน e นะคะ อ่านว่าลอการิทึมของ n ฐาน e นะคะ อันนี้คือความหมายต่อไปไปดูความสัมพันธ์ระหว่างลอการิทึมสามัญและลอการิทึมธรรมชาตินะคะ ln x ก็เกิดจาก log x ฐาน e log x ฐาน e ก็คือเปลี่ยนเป็น log x ส่วนด้วย log e ได้นะคะ เป็นฐาน สิบ แล้ว log e ก็คือ log เมื่อกี้ก็คือ สองจุดเจ็ดหนึ่งแปด นะคะ ก็ไปหาค่ามานะคะ ตามที่เราเรียนมาแล้วก็ได้ประมาณ ศูนย์จุดสี่สามสี่สาม เพราะฉะนั้น ln x ก็เท่ากับนี่เลยค่ะ หนึ่งส่วน ศูนย์จุดสี่สามสี่สาม ซึ่งเอา หนึ่ง หารก็เอา หนึ่ง หาร ศูนย์จุดสี่สามสี่สาม ก็ได้ประมาณ สองจุดสามศูนย์สองหก เพราะฉะนั้น ln x ก็คือเท่ากับตัวนี้ค่ะ ln x มีค่าประมาณ สองจุดสามศูนย์สองหก คูณด้วย log x นะคะ เราจะเอาความสัมพันธ์นี้ไปใช้ ตัวอย่างนะคะ โจทย์กำหนดให้ log สามจุดเจ็ดหนึ่ง เท่ากับ ศูนย์จุดห้าหกเก้าสี่ ให้เราหา ln สามจุดเจ็ดหนึ่ง ก็จากความสัมพันธ์เมื่อกี้ที่ ln x มีค่าประมาณ สอง จุด สองจุดสามศูนย์สองหก คูณด้วย ln x นะคะ เราก็แทนค่า x ด้วย สามจุดเจ็ดหนึ่ง ลงไปนะคะ ก็ไปเปิดตารางนะคะ ไปเปิดตาราง log นะคะ ก็ log สามจุดเจ็ดหนึ่ง โอเค เขาให้มาแล้วลืมนะคะ ก็เอามาคูณเลยนะคะ ก็ตอบแค่นี้ดูตัวอย่างที่สองนะคะ ตัวอย่างที่สองเห็นไหมคะ ก็คล้ายๆกัน แต่อันนี้จะซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดนึง เขากำหนด log แปดจุดห้าสาม ฐาน ห้า เท่ากับ หนึ่งจุดสามสามหนึ่งเก้า กำหนด ln ห้า เท่ากับ หนึ่งจุดหกศูนย์เก้าสี่ นะคะ แล้วเขาให้หา ln แปดจุดห้าสาม เราก็มาดูกันว่าเขากำหนดให้เท่านี้ แล้วให้หาตัวนี้นะคะ เราก็ต้องเอาตัวที่เขากำหนดให้มาใช้ เพราะเขาไม่ให้เราเปิดตารางเองนะคะ ก็มาดูละ เราจะเปลี่ยน ln แปดจุดห้าสาม ก็เปลี่ยนเป็น อ่ะเขากำหนด log หาร ห้า ให้ใช่ไหม เราก็เปลี่ยน แปดจุดห้าสาม นี้เป็น log ฐาน ห้า ซะ เพราะฉะนั้น อ่า อ่า นักเรียนห้ามลืมนะคะ ln นะคะ ln แปดจุดห้าสาม ก็คือ log ใช่ไหมคะ log แปดจุดห้าสาม ฐาน e อ่าเพราะนั้นเราก็ใช้สมบัติเปลี่ยนฐาน log นะคะเอามาแยกเป็น log แปดจุดห้าสาม ฐาน ห้า แล้วก็ log e ฐาน ห้า นั่นเอง ก็ได้แล้วนะคะ log แปดจุดห้าสาม ฐาน ห้า ก็คือ หนึ่งจุดสามสาม ใช่ไหมคะ หนึ่งจุดสามสามหนึ่งเก้า ส่วน log แปด อีกตัวหนึ่งคือ คือตัวส่วนนะคะ ตัวส่วนคือ log e ฐาน ห้า ก็ใช้สูตรนะคะ เปลี่ยนฐานได้อีกเหมือนกันก็ได้ หนึ่ง ส่วน log ห้า ฐาน e นะคะ ซึ่งก็คือเรียกว่า ln ห้า นั่นเอง ซึ่ง ln ห้า ก็มีค่าเท่าไหร่เอ่ย ln ห้า เปลี่ยนกลับขึ้นไปเป็นคูณใช่ไหมคะ ก็เลยได้ ได้กลายเป็นคูณนะ ln ห้า เขาก็กำหนดมาให้แล้ว เห็นยังคะ เราก็แค่มาแทนค่าแล้วก็คูณก็ตอบแค่นี้เองนะคะ ทีนี้ อ่า ลบตัวนี้ อุ้ย ทีนี้เราไปดูอันต่อไปนะคะ อันต่อไปเลย เรื่องสุดท้ายของหัวข้อนี้นะคะ ก็คือสมการลอการิทึมนะคะ วิธีการแก้นะคะ แต่ก่อนที่จะแก้เรามารู้รู้จักก่อนว่าสมการลอการิทึมเป็นยังไง แน่นอน keyword ของคำก็คือคำว่าสมการนะคะ คำว่าสมการ กับคำว่าลอการิทึม เพราะฉะนั้นสมการคืออะไร คือประโยคที่มีเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ลอการิทึมก็คือที่เราเรียนอยู่ เพราะฉะนั้น ประโยคอะไรที่มีเครื่องหมายเท่ากับ แล้วก็มี log อยู่ ก็เรียกว่าสมการลอการิทึมนั่นเองนะคะ ทีนี้วิธีการแก้นะคะ เราอาจจะใช้สมบัตินะคะ เราอาจจะใช้นิยามของ log นะคะ หรือการเปลี่ยนกลับให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังนะคะ ก็จะไม่ติด log แล้วก็ใช้การแก้สมการเลขยกกำลังช่วยนะคะ อันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะ ขั้นตอนที่หนึ่งโทษค่ะ ขั้นที่สองเราก็ถ้าเปลี่ยน ขั้นที่สองนะคะ วิธีที่สองก็คืออ่าเมื่อกี้วิธีที่หนึ่งวิธีที่สองก็คืออ่า เขาเรียกอะไร ทำให้เป็นล็อกฐานเดียวกันนะคะ ถ้าเป็นล็อกฐานเดียวกันแล้วนะคะ เราก็จะได้ว่า x หนึ่งเนี่ยกับ x สองเท่ากัน เพราะว่ามันเป็นฟังก์ชันหนึ่งต่อหนึ่งอย่างที่เราเคยพูดมาหลายครั้งแล้วนะคะ แต่ที่สำคัญนะคะ พอแก้สมการเสร็จสิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือการ ทดสอบว่าคำตอบที่เราได้เนี่ย เป็นคำตอบไหมนะคะ โดยการ อย่าลืมนิยามของล็อกว่า ตัวตัวค่าตัวตัวล็อกเนี่ย ต้อง เป็นบวกนะคะ เพราะว่า มันเป็นฟังก์ชันจาก r บวกไป r ถ้าจำได้ตั้งแต่เริ่มต้นของเขานะคะ เพราะฉะนั้นได้คำตอบมาปุ๊บ ต้องเช็คว่าตัวล็อกเนี่ยต้องเป็นบวกนะคะ ส่วนฐานฐานเป็นใครก็อย่าลืมว่าฐานจะต้องมากกว่าศูนย์และก็ไม่ใช่หนึ่งนะคะต้องดูว่าตัวที่เขาให้หาค่าเป็นตัวไหนก็ต้องแทน สองเงื่อนไขนี้ต้องต้องต้องไม่ขัดนะคะ ถ้าขัดแปลว่าไม่ใช่คำตอบนะ โอเค ลองไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ ล็อก สอง เอ็กซ์ เท่ากับสาม ล็อก สอง เอ็กซ์ เท่ากับสาม อันนี้ง่ายๆ ถ้าถ้ารูปแบบเต็มๆของเขาก็คือล็อก สอง เอ็กซ์ เท่ากับสาม มันก็คือล็อก สอง เอ็กซ์ ฐานเป็นเท่าไหร่คะ เป็นสิบใช่ไหม เพราะนั้นเราใช้สมบัติเลขยกกำลังได้ก็เป็น x เท่ากับ a กำลัง y ได้นะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะก็จะเราก็จะได้มาว่า สอง เอ็กซ์ จะเท่ากับ สิบ ยกกำลังสามนั่นเองก็ได้ตัวนี้มานะโดยใช้สมบัติ การเปลี่ยนล็อกให้อยู่ในรูปเลขยกกำลังนะคะ เสร็จแล้วอ่าพอได้แล้วอ้าวสิบกำลังสามคือ หนึ่งพัน ใช่ไหมเราก็แก้สมการ ปกตินะคะโดยย้ายสอง นะเอาสองไปหารนั่นเอง ก็ได้ห้าร้อยนะ และขั้นสุดท้ายก็คือเอา คำตอบที่ได้ก็คือห้าร้อยไปตรวจสอบว่าเป็นคำตอบที่ ถูกต้องจริงๆไหมก็โดยการเอาไปแทนค่าในตัวนี้ค่ะ เอาห้าร้อยแทนค่า x ในนี้นะก็ปรากฏว่าแทนแทนห้าร้อยเข้าไปได้ หนึ่งพัน ทำให้ค่าล็อก เป็นบวกก็แปลว่าถูกต้องนะคะถูกต้องแล้วเนี่ยทำให้ สอง เอ็กซ์ มากกว่าศูนย์หรือเป็นบวก เพราะฉะนั้นดังนั้นนะคะ ห้าร้อยก็เลยเป็นคำตอบของสมการนี้ ไปดูตัวอย่างที่สองกันเลยนะคะ เพิ่มความยากขึ้นมานิดนึงนะคะ อ่ะล็อกตามนี้เลยนะคะ อ่ะถ้าเราดูดีๆมันเป็นเขาเรียกอะไรอ้าวฐานสิบเหมือนกันเลยนะคะ แล้วตัวนี้เป็นผลผลต่างของล็อกนะคะผลต่างก็คือล็อก ผลหารใช่ไหมก็เอาสองตัวนี้นะคะ มาหารกันนั่นเอง ก็ทำเลยละกันนี่ ก็จะได้อย่างนี้อ้าวพอดูแล้วแยกตัวประกอบได้นี่มีสี่เป็นตัวร่วมอันนี้คือสี่คูณสองเออโทษสี่คูณสี่ ดึงสี่ออกไปนะคะ อ้าวเหมือนกันอีกอ้าวตัดหรือหารกันได้หนึ่งนั่นเองก็เลยเหลือแค่ แค่อะไรคะล็อกสี่เฉยๆทีนี้พอล็อกสี่ ล็อกสี่อ้าวล็อกสองล็อกนี้เท่ากันแสดงว่า ค่า ค่านี้ก็ต้องเท่ากันด้วย สี่ ก็เท่ากับ x กำลังสอง เพราะฉะนั้น x เดียวก็ได้ สอง และลบสอง แล้วก็ สองกับลบสอง ไปตรวจสอบนะคะ ในตัวแรกนี้ คือไปเช็คซิ เอา สอง แทน ทุกที่เลยนะคะ แทนทุกที่แล้วต้องทำให้ อ่า ล็อกเนี่ย มันมากกว่าศูนย์นะคะ มากกว่าศูนย์คือเป็นบวกนะคะ ต้องทุกตัวด้วยนะคะ อ่ะ ก็ไปตรวจสอบดูปรากฏว่านะคะ ทั้งสองและลบสองพอแทนลงไปแล้วทำให้ค่าล็อกเป็นลบ โอเคไหมคะ ทำให้ค่าล็อกเป็นลบหรือเป็นศูนย์ นั่นเอง ทำให้ค่าล็อกเป็นศูนย์นะ เช่น เช่นตัวนี้ ถ้าเราแทนลบสองเข้าไป ลบสองกำลังสอง ลบด้วยสี่ มันได้ศูนย์ แล้วก็ถ้าแทนสองเข้าไปนะคะ ถ้าแทนสองเข้าไปก็ สองกำลังสอง ลบด้วยสี่ก็ได้ศูนย์อีก ซึ่งเราต้องการค่าที่เป็นบวกเท่านั้น ทั้งสอง เอ่อ คำตอบนี้ก็เลยใช้ไม่ได้ ก็เรียกว่าคำตอบของสมการไม่มี คือตอบเป็นเซตว่าง เซตคำตอบคือเซตว่างนั่นเอง มาดูตัวอย่างที่สามนะคะ จะไม่พาทำทั้งหมดเนาะ ให้ดูนะคะ อ่า ตัวอย่างก็คือตามนี้เลยนะคะ สามบวก log x กำลังสองฐานสาม เท่ากับ log x ฐานสามกำลังสองนะคะ ทำอย่างไรเอ่ย อ่า เราเห็นละ ว่ามันเหมือนเป็นสมการที่กำลังเป็นกำลังสอง เราเรียกสมการดีกรีสองนะ เราก็ต้อง อ่า ย้ายมาฝั่งเดียวกันนะคะ ทีนี้พอดูแล้วอันเนี้ยสังเกตนะคะ สังเกตว่าตัวนี้ตัวเดียวกันเลย log x ฐานสาม log x ฐานสาม อ่ะ เราก็ทำเหมือนมันเป็นตัว x นะ ก็เหมือน อ้าว อะไรคูณกันได้ log x ฐานสามกำลังสอง ก็คือ log x ฐานสามคูณ log x ฐานสาม อะไรคูณกันได้สามนะคะ แล้วลบกันได้สอง เราก็ทำเหมือนกัน แก้สมการดีกรีสองเลย ก็คือสามกับอะไรคะ สามกับหนึ่งใช่ไหม ก็คือลบสามกับบวกหนึ่งใช่ไหมคะ ได้ ได้ลบสอง อ่า แล้วเราก็อาศัยสมบัติที่ว่าถ้ามีจำนวนสองจำนวนคูณกันได้ศูนย์ ตัวใดตัวหนึ่งก็ต้องเป็นศูนย์ แล้วก็จับเขาเท่ากับศูนย์ได้เลยค่ะ นี่ก็ได้เป็นอย่างนี้ อ่ะ ก็ลองแก้สมการต่อดู อันนี้ก็จะได้เป็น log x ฐานสาม เนี่ย อ่า สามก็จะกลายเป็นลบสามก็จะเป็นบวกสาม อ่ะ ก็เปลี่ยนเป็น เลขยกกำลังก็ได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย x เท่ากับสามยกกำลังสาม ก็จะได้ x เท่ากับยี่สิบเจ็ดนะ เดี๋ยวค่อยไปตรวจสอบนะคะ หาอีกขาหนึ่งก่อนนะ ตัวนี้ก็ย้ายตัวนี้ไปนะคะ ย้าย บวกมาเป็นลบนะคะ ตัวนี้คือค่าค่าล็อกเนาะ ค่าของล็อกต้องเป็นอะไรได้บ้างเอ่ย อ่า เป็น เป็นอะไรได้เอ่ย เราก็ลองเปลี่ยนเป็นเลขยกกำลังดูเนาะ x เท่ากับ สาม ยกกำลังลบหนึ่งถูกไหมคะ สาม ยกกำลังลบหนึ่งก็เท่ากับหนึ่งส่วนสาม ได้มาสองคำตอบ เอาไปตรวจสอบก่อนนะคะ ทีละตัวนะคะ เอา เอา ยี่สิบเจ็ด ไปตรวจสอบนะคะ ไปตรวจสอบในตัวนี้ก่อนนะคะ ก็ได้เป็นล็อก ยี่สิบเจ็ด ยกกำลังสองฐานสาม โอเค ทำให้ค่าล็อกตรงนี้เป็นบวกนะ ใช้ได้นะคะ แค่ทำให้ตัวเนี้ยเป็นบวกใช้ได้เลย ล็อก ล็อกเป็นบวกใช้ได้ ทีนี้เอามาแทนในตัวที่สองนะ ก็จะเป็นตัวนี้เนาะ แทนก็ได้เป็นล็อก ยี่สิบเจ็ด ฐานสาม อ่า ก็เป็นไงคะ เป็นบวกอีก เอาหนึ่งส่วนสามมาแทนในลักษณะเดียวกัน ก็จะเห็นว่าก็เป็นบวกอีก เพราะฉะนั้น เซตคำตอบของสมการนี้ก็เลยตอบเป็นไงคะ ทั้งสองจำนวนเลย คือหนึ่งส่วนสามกับยี่สิบเจ็ดนะคะ สองจำนวนเลย ประมาณนี้นะคะ ตัวอย่างที่สี่นะ ก็ดูนะคะ ใช้วิธีไหนเอ่ย โอเค อันนี้เป็นล็อกฐานสิบอ่า ถ้าเราดู อันนี้เป็นล็อกฐานห้า โอเค เปลี่ยนให้เป็นฐานสิบทั้งหมดจะได้ง่ายนะคะ ก็ได้เป็นล็อก สองเอ็กซ์ นะคะ ส่วนด้วยล็อกห้า ซึ่งจะเห็นว่านะคะ ล็อก สองเอ็กซ์ มันเป็นผลคูณใช่ไหมลูก ก็แยกเป็นผลบวกของล็อกนะ ได้เป็นล็อกสองนะ บวกล็อก x อ่า ล็อกห้า y หายไปแล้ว เอ่อ ล็อกห้าเนี่ย เขาหารอยู่ย้ายไปคูณได้เลยนะ จะได้ไม่มีส่วนนะลูก ก็ อ่า ตัวมี x เดี๋ยวเราต้องรวบ x ไว้ที่เดียวกัน ย้าย x ไปหากันเนาะลูก แล้วก็ดึงตัวร่วมนะคะ ดึงล็อก x ออกมานะคะ ก็เหลือล็อกห้าลบหนึ่งนะคะ เท่ากับล็อกสอง เสร็จแล้วทำไงต่อ อ้าว ล็อกห้ามีค่าเท่าไหร่ เปิดตารางได้ ลบหนึ่ง อ่า ได้เท่าไหร่ ก็ ล็อกสองก็เปิด